BT Premium Auto Xenon สวัสดีครับ วันนี้มาส่งงานนะครับ คันนี้เป็น Mitsubishi G-Wagon นะครับ ลูกค้าได้เข้ามาทำการปรับเปลี่ยนอัปเกรดไฟหน้านะครับ เป็นโปรเจคเตอร์ BI-LED B หก นะครับ พร้อมวงแหวน Bm Style นะครับ เดี๋ยวเรามาดูแสงหน้ารถกัน ไฟหรี่ครับ นี่ครับ ไฟหรี่เป็นวงแหวน Bm Style นะครับ ตามครับ ครับผม แสงเข้มๆ cut off คมๆนะครับสูงครับ ของทางร้านเป็น BI-LED สูงต่ำในตัวนะครับ ดูแสงหน้ารถกันนะครับ สูงครับ ปล่อยครับ ดูแสงผ่านฟิล์มนะครับ สูงครับ ปล่อยครับ ครับผมแสงนอกและในตัวรถความสว่างแทบจะไม่แตกต่างกันเลยนะครับ สนใจติดตั้งงานดีๆเนียนๆ ติดต่อได้ทางเพจ Facebook BT Premium Auto Xenon ทุกสาขานะครับ ให้บริหารงานโดยทีมงานช่างหมีครับ ขอบคุณครับ